สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Out of Nowhere กันอีกครั้ง ในวันนี้ผมจะไม่มาเปิดประวัติตัวละคร แต่ผมจะมาพูดถึงเรื่องที่หลายๆคนอาจจะเคยเห็นผ่านตา หรือเคยได้ยินกันมาบ้าง กับคำว่า Cosmic Horror สำหรับหลายๆคนที่รู้จักหรือเคยอ่านงานนักเขียนที่ชื่อว่า Howard Phillips Lovecraft หรือที่เรารู้จักสั้นๆกันในชื่อ H.P. Lovecraft ผมเชื่อว่าทุกคนต้องได้ยินคำว่า Cosmic Horror กันผ่านหูมาบ้าง โดยความน่ากลัวในแนวนี้ถูกจัดให้เป็นแนว Lovecraftian Horror คิดง่ายๆก็คือ Lovecraftian Horror เนี่ยอยู่ใน sub-genre ของ Cosmic Horror ก็แล้วกัน Cosmic Horror นั้น เนื้อหาส่วนใหญ่มักจะเกี่ยวกับความน่ากลัวผสมกับความแปลกประหลาด ที่เกี่ยวกับบางอย่าง ซึ่งอาจจะเป็นความรู้ที่มนุษย์ธรรมดาไม่สามารถหยั่งถึงได้ ให้อารมณ์ประมาณว่าความรู้ที่น่ากลัว ต้องห้าม ความบ้าคลั่งที่ส่งผลกระทบต่อมนุษย์อย่างรุนแรง สตีเฟนคิงยังได้ชมผลงานของ Lovecraft ด้วยนะครับว่า เป็นงานที่มีความน่ากลัวที่เป็นความน่ากลัวที่ค่อนข้าง unique มาก ความโดดเด่นในงานของ Lovecraft เรียกว่า Cosmicism หรือภาษาไทยเรียกว่าจักรวาลวิทยา ให้ความรู้สึกว่าชีวิตเป็นเพียงเปลือกบางๆของความจริง ซึ่งการจะทำความเข้าใจกับสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะทำลายความเข้าใจทั้งหมดของมนุษย์ และทำให้ตัวละครหลักเสียสติ โดยถ้าจะพูดให้เข้าใจง่ายๆ มันไม่เหมือนกับความกลัวที่เหมือนเรากลัวอสุรกายยักษ์แบบก็อดซิลล่าหรือคิงคอง แต่มันคือความกลัวที่เราไม่อาจหยั่งถึงได้ โดยตัวเราทำได้แค่ยอมรับมัน มาถึงจุดนี้แล้วเนี่ย ผมจะอธิบายธีมในแนวของ Cosmic Horror แบบคร่าวๆให้ฟังกันนะครับ โดยแก่นและบรรยากาศในเรื่องแนวนี้มีความเป็นแบบแนวสยองขวัญเหนือธรรมชาติ มีความประหลาด และมีความโกธิกอยู่ในงานเป็นอย่างมาก โดยลักษณะที่เหลือจะเป็นแบบดังนี้ครับ ความน่ากลัวในสิ่งที่ไม่รู้และสิ่งที่ไม่อาจหยั่งรู้ได้ ความกลัวที่อยู่เหนือความเข้าใจในขอบเขตของมนุษย์ ความสยองขวัญที่มนุษย์ได้ตระหนักว่าแท้จริงแล้ว เราก็แค่เศษฝุ่นในจักรวาลที่กว้างใหญ่ ความผสมผสานระหว่างธรรมชาติกับวิทยาศาสตร์บางอย่างที่ก็เกินความเข้าใจของมนุษย์ ตัวเอกในงานของ Lovecraft ส่วนใหญ่เป็นมนุษย์ธรรมดาที่เรียกได้ว่าธรรมดาสุดๆ ทำให้เราสามารถเอาตัวเองเนี่ยแทนเข้าไปในตัวเอกได้เลย ความน่าสะอิดสะเอียนบางอย่างที่เป็นแนวแบบเมือกๆที่บางทีอาจจะเป็นเลือดหรือซากศพ แถม fun fact เล็กๆ น้อยๆ เกี่ยวกับ Lovecraft กันก่อนที่จะจบคลิปกันนะครับ H.P. Lovecraft เนี่ยแกเป็นคนที่ racist มากๆเลย โดยผมจะไม่ขอพูดถึงในคลิปก็แล้วกันนะครับ ว่าเขา racist ขนาดไหน ถ้าคนสงสัยว่าแกเนี่ย racist ขนาดไหนเนี่ย ผมแนะนำให้ไปค้นหาชื่อแมวของ Lovecraft กันนะครับ Lovecraft แกก็เป็นทาสแมวเหมือนกันนะครับ โดยในผลงานของแกที่ชื่อว่า The Cat of Ulthar เป็นผลงานที่แกชอบส่วนตัวมากที่สุด Lovecraft เป็น introvert เหมือนหลายๆ คนในยุคนี้ และข้อสุดท้ายก็คือ ผลงานของเขาไม่ได้โด่งดังขนาดนั้นตอนที่เขายังมีชีวิตอยู่นะครับ แต่มาดังเอาหลังจากที่เขาตายลง คล้ายๆกับวินเซนต์แวนโกเลยครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจให้ผมได้ และใครมีความเห็นเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์มาคุยกันได้สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ